ครอบครัวของเรามีกันอยู่สี่คน พ่อแม่ลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกชายคนเล็ก พวกเรามีอาชีพทำไร่ไถนา ถึงแม้จะจน แต่ว่าพวกเราก็มีความสุข <coughs> ไปหาหมอไหม พี่เห็นเองไอมาหลายเดือนแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ ฉันเสียดายเงิน ครอบครัวเราก็ฐานะไม่ดี สู้เก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนดีกว่า พี่ขอโทษนะที่พี่จน เองเลยต้องมาลำบาก แม้แต่เงินจะไปหาหมอ พวกเรายังไม่มีกันเลย ไม่เป็นไรหรอกจ้า แค่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสี่คนพ่อแม่ลูก ฉันก็มีความสุขมากแล้วจ้า <coughs> พอพอพอเองไม่ต้องพูดแล้ว เก็บแรงไว้เถอะ พี่ไม่อยากให้เองเหนื่อยไปมากกว่านี้
เช้าวันต่อมา
ลูกทั้งสองคนต้องช่วยกันดูแลแม่นะเข้าใจไหม พ่อจะไปทำงานแล้วจะรีบกลับมา จ้าพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ รีบไปทำงานเถอะ งั้นพ่อไปแล้วนะ <coughs> แม่จ๋ากินข้าวหน่อยนะจ๊ะ นี่ก็สายแล้วยังไม่มีอะไรตกถึงท้องแม่เลย แม่กินไม่ลงหรอกลูก แม่ดูหน้าซีดๆนะจ๊ะ แม่รักลูกทั้งสองคนนะ หนูก็รักแม่จ้า ผมก็รักด้วยฮะ มีกันอยู่สองคนพี่น้อง ต้องช่วยดูแลกันนะลูก แม่ง่วงจังเลย เดี๋ยวแม่ขอหลับก่อนนะ เฮ้ย เย็นแล้วกลับบ้านดีกว่า วันนี้ใจมันเหวงๆยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกคิดถึงเมียกับลูก พ่อกลับมาแล้วดีใจจังเลย เหนื่อยไหมคะพ่อ เห็นหน้าลูกพ่อก็หายเหนื่อยแล้ว แล้วแม่เป็นยังไงบ้าง แม่หลับไปตั้งแต่ตอนเที่ยง ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยอะพ่อ งั้นหนูไปปลุกแม่มากินข้าวกินน้ำนะลูก แม่จ๋าแม่ตื่นได้แล้วจ้า พ่อมาแล้วนะ แม่ แม่จ๋าแม่ พ่อทำยังไงดี หนูปลุกแม่ยังไงแม่ก็ไม่ยอมตื่นสักทีอะเมียรักของพี่ <laughs> ตอนนี้แม่ของลูกๆจากพวกเราไปแล้ว เราเหลือกันอยู่สามคนพ่อลูกแล้วนะ นับจากนี้ต่อไปพ่อจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกเอง พ่อสัญญานะคะ ว่าจะไม่ทิ้งพวกเราไปเหมือนแม่ <laughs> จ้าลูกพ่อสัญญา
ตั้งแต่ภรรยาตายไป พ่อม่ายหนุ่มตั้งหน้าตั้งตาทำงานเลี้ยงลูกทั้งสองอย่างขยันขันแข็ง แต่ไม่นาน เขาก็รู้สึกว้าเหว่หัวใจ
เหงาเหมือนกันนะเนี่ย เห็นคนมีคู่ เราก็อดอิจฉาไม่ได้ อยากมีคนมาช่วยทำไร่ทำนา หุงหาอาหารให้กิน นอนคนเดียวมานานแล้วมันก็เหงา อยากมีคนมานอนข้างๆบ้าง ก็คงจะดีไม่น้อย ขอโทษนะจ๊ะพี่ชาย พอดีว่าฉันจะไปบ้านผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ ฉันเดินลัดทางนี้ไปได้ไหมจ๊ะ
เมื่อเห็นสาวตรงหน้า พ่อม่ายหนุ่มก็ตกหลุมรักในทันที แล้ววันหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจจีบเธอ
แม่นวลจ๊ะ คือว่าเราสองคนน่ะก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว พี่อยากจะขอแม่นวลแต่งงานจ้ะ จะดีเหรอจ๊ะ ฉันน่ะเป็นสาวโสด ส่วนพี่อ่ะเป็นพ่อม่ายลูกสอง จะให้ฉันรับลูกทั้งสองของพี่อ่ะมาเป็นลูกตัวเองน่ะเหรอ ฉันทำไม่ได้หรอกนะ แล้วแม่นวลจะให้พี่ทำยังไงล่ะจ๊ะ แน่ใจเหรอว่าพี่จะทำได้ พี่รักแม่นวลสุดหัวใจ ไม่ว่าจะให้ทำอะไร พี่ก็ทำได้หมดทุกอย่าง ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียแล้วก็ พี่ต้องฆ่าลูกทั้งสองคนของพี่ซะ แต่ว่าไหนพี่บอกรักฉันนักรักฉันหนาไง อยากจะสร้างครอบครัวใหม่กับฉัน แต่ถ้าเรื่องแค่เนี้ยพี่ทำให้ฉันไม่ได้ เราก็จบกันแค่นี้ นี่ลูกทั้งสอง วันนี้พ่อจะพาลูกทั้งสองเข้าป่านะ ในป่าน่ะมีผลไม้เยอะแยะเลย ลูกเลือกกินได้เต็มที่ เย่เย่เย่ดีใจจังเลยฮะพ่อ พ่อคะเมื่อไหร่จะถึงหรอ หนูเหนื่อยแล้ว ใกล้แล้วลูก เห็นยอดผานั้นไหม เราจะไปกินผลไม้ตรงนั้นกัน ไหนล่ะคะพ่อผลไม้อ่ะไม่เห็นมีเลย อยู่ข้างล่างไงล่ะลูก อยากกินนักใช่ไหม ลงไปกินสิ นี่เนี่ยพ่อผลักหนูทำไมอะเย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 อะพ่อทำแบบนั้นกับพี่ทำไมอะ พ่อจ๋าผมไม่อยากกินผลไม้แล้ว ผมอยากกลับบ้าน พ่อไปส่งผมที่บ้านได้ไหมพ่อ ผมขอร้อง พี่สาวเองเป็นผีเฝ้าป่าคนเดียวคงเหงาแย่เลย ถ้าอย่างนั้น เองก็ไปอยู่เป็นเพื่อนพี่เองเถอะนะ นี่ แม่นวลจ๊ะ พี่ฆ่าลูกทั้งสองเรียบร้อยแล้วนะ พี่มาทวงสัญญาจ้ะอะอะไรนะ พี่ฆ่าลูกของตัวเองลงจริงๆหรอ พี่ทำได้ยังไงอะพี่ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ก็แม่นวลเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ถ้าพี่ฆ่าลูก แม่นวลจะแต่งงานกับพี่ พี่คิดหรอว่าคนอย่างฉันน่ะจะแต่งงานกับผู้ชายจนๆอย่างพี่ ฉันก็แค่ออกอุบายไปอย่างนั้นแหละ อยากให้พี่เลิกยุ่งกับฉัน ใครจะไปคิดว่าพี่จะฆ่าลูกของตัวเองได้ลงคอ ทำไมแม่นวลพูดกับพี่แบบนี้ พี่คิดดูนะ ขนาดลูกของตัวเองพี่ยังฆ่าได้ แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นคนอื่น ถ้าวันไหนพี่โมโหบ้าเลือดขึ้นมา จับฉันฆ่ายัดถังขึ้นมาล่ะ ฉันจะทำยังไง ไปเลยนะ ไปให้พ้นจากบ้านฉัน อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
พ่อม่ายหนุ่มกลับไปที่หน้าผาอีกครั้ง เขาร้องเรียกหาลูก แต่ไร้เสียงตอบรับ น้ำตาของเขาหลั่งไหลไม่ขาดสาย
พ่อขอโทษนะลูก ผีหาตนใดมันสิงใจพ่อก็ไม่รู้ ทำให้พ่อลุ่มหลง จนต้องฆ่าแก้วตาดวงใจของตัวเอง ถ้าไม่มีลูกพ่อก็อยู่ไม่ได้แล้ว
เขาทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น พูดจบเขาก็ทิ้งตัวลงหน้าผาตามลูกทั้งสองคนไป
จ้ารู้แล้วจ้าไว้เดี๋ยวว่างพี่จะไปหานะจ๊ะพี่คุยกับใครหรอ เปล่าไม่มีอะไร พี่มองหน้าฉันทำไมเหรอจ๊ะฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็กำลังคิดอยู่นะสิว่าฉันน่ะเอาเธอมาเป็นเมียได้ยังไงสวยก็ไม่สวยแต่งตัวก็เชยแถมยังซื่อบื้ออีกน่าเบื่อที่สุดเลย นั่นพี่จะไปไหนไปไหนก็ช่างอย่ามายุ่ง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมวันนี้พี่ดูอารมณ์ไม่ดีเลยอะก็เบื่อนางแก่ที่บ้านนะสิงั้นพี่ก็เลิกกับมันแล้วมาคบกับหนูสิคะแต่ว่าพี่สงสารลูกอะไม่ต้องสงสารหรอกค่ะแค่ลูกคนเดียวทิ้งๆไปเถอะหนูยังสาวยังสวยมีลูกให้พี่อีกสิบคนยังได้เลยค่ะก็จริงนะแค่ลูกกับเมียทิ้งไปก็หาใหม่ได้ใช่แล้วค่ะพี่ถ้าอย่างนั้นพี่จะคบน้องอย่างเปิดเผยค่ะพี่พี่คิดถูกแล้วที่ทำแบบนี้ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะช่วงเนี้ยพ่อเปลี่ยนไปนะลูกชอบอารมณ์เสียใส่แม่แล้วก็ไม่ค่อยกลับบ้านแม่คิดว่าพ่อน่าจะมีคนอื่นหนูว่าแม่คิดมากไปหรือเปล่าพ่อรักเราสองคนแม่ลูกจะตายพ่อไม่ทำแบบนั้นหรอกจ้าแม่ก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะลูกนี่ไงจ๊ะบ้านของพี่ต่อไปบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องด้วยนะค่ะพี่พ่อจ๋านั่นพ่อพาใครมาเหรอจ๊ะเมียใหม่พ่อเองฮะภรรยาเหรอแล้วแม่ล่ะจ๊ะแกก็แก่หน้าตาก็ไม่สวยให้เป็นคนใช้ยังไม่เอาเลยทำไมพ่อพูดแบบนี้ถ้าแม่มาได้ยินคงเสียใจแย่เลยอยากจะเสียใจก็เสียใจไปเลยเพราะว่าฉันไม่แคร์อยู่แล้วฉันมีคนใหม่แล้วจะแคร์คนเก่าทำไมใช่ไหมจ๊ะที่รัก ค่ะพี่ พี่พาใครมาบ้านเราจ๊ะเมียฉันเองต่อไปนี้ผู้หญิงคนนี้จะมีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้พี่เอาฉันไปไว้ที่ไหนทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ฉันไม่รักเธอแล้วฉันไม่อยากมีเมียหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้พี่คะไล่สองคนแม่ลูกออกจากบ้านเราไปเลยค่ะพวกแกสองคนแม่ลูกได้ยินแล้วใช่ไหมใส่หัวออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้พ่อจ๋าอย่าไล่หนูกับแม่เลยนะจ๊ะหนูขอร้องพี่จะให้พวกเราไปอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะพวกเราไม่มีที่ไป เรื่องของพวกแกสิฉันให้เวลาพวกแกสองคนแม่ลูกแค่สองชั่วโมงในการเก็บของออกจากบ้านหลังนี้ไม่จ้ะหนูกับแม่จะอยู่ที่นี่ถ้าพูดไม่ฟังแกโดนตีแน่นางมิวกี้ลองสักทีไหม อย่านะอย่าทำลูกของฉันถ้าพี่ไม่ต้องการพวกเราสองคนแม่ลูกถ้าอย่างนั้นพวกเราไปก็ได้เออดีรีบใส่หัวไปให้พ้นเลยอย่ากลับมาอีกนี่เป็นบ้านใหม่ของเรานะลูกแม่ไม่ได้เอาทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวมาเลยก็เลยได้อยู่บ้านหลังแค่นี้หนูพออยู่ได้ไหมลูกถึงบ้านจะเล็กแต่พวกเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขนะจ๊ะลูกได้จ้ะแม่หนูอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีแม่ส่วนพ่อหนูจะไม่รักเขาอีกแล้วเพราะเขาใจร้ายทิ้งเราสองคนแม่ลูก ชีวิตของเรากับเมียใหม่ แรกๆก็ดี หลังจากที่ผมเอาเงินที่มีไปลงทุน แล้วโดนโกงจนหมดตัว บ้านรถโดนยึดหมด เมียใหม่ของผมก็มีนิสัยเปลี่ยนไป ที่รักจ๊ะ จะเรียกทำไมนักหนาฮะ อยู่ใกล้กันแค่นี้เอง เราต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมายึดบ้าน ที่เขาบอกว่ามีผัวผิดคิดจนตัวตายเนี่ย ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ฉันไม่น่าเอาคนอย่างแกมาทำผัวเลย ไอเราก็นึกว่าจะได้มีชีวิตที่สุขสบาย ที่ไหนได้กลับมาจนอีก ถึงเราจะจนเราก็มีความสุขได้นะ ถ้าเราใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด พอกินพอใช้แน่นอน ฉันคงไม่กัดก้อนเกลือกินกับพี่หรอกนะ เชิญพี่ลำบากไปคนเดียวเลย นั่นน้องจะไปไหน ไปหาผัวใหม่ยังไงล่ะ ในเมื่อพี่ไม่รวย ฉันก็คงอยู่กับพี่ไม่ได้หรอกนะ แล้วที่น้องเคยบอกว่าจะรักพี่ตลอดไป มันคืออะไร ที่พูดไปมันก็แค่คำหลอกลวงเพราะอยากได้เงินทั้งนั้น ตอนนี้แกไม่มีเงินให้ฉันแล้ว แล้วฉันจะอยู่กับแกไปทำไม ไปหาสามีใหม่ดีกว่า เชอะ อย่าอย่าไปนะ อย่าทิ้งพี่ ถ้าเรากลับไปหาลูกกับเมีย เขาจะยังให้อภัยเราอยู่ไหมนะ มิวกี้ลูกมาดูผักที่เราปลูกไว้สิ โตเร็วเชียว เดี๋ยวแม่จะเก็บผักไปขายที่ตลาดก่อนนะลูก จ้าแม่ เดี๋ยวหนูช่วยนะจ๊ะ จะว่าไปเราอยู่กันสองคนแบบนี้ก็มีความสุขดีนะแม่ ไม่เหมือนตอนอยู่กับพ่อ หนูเห็นแม่แอบร้องไห้บ่อยๆ หนูไม่สบายใจเลย แม่ผ่านทุกอย่างมาได้เพราะมีลูกที่น่ารักอย่างหนูคอยให้กำลังใจแม่ หลังนี้สินะ บ้านของเมียและลูกของเรา มีใครอยู่ไหมเอ่ย มาละจ้า ใครมาเอ่ย จำพ่อได้ไหมแม่ พ่อกลับมาทำไม เราสามคนกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมได้ไหม ที่ผ่านมาพ่อผิดไปแล้ว พ่อขอโทษ ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าใครรักพ่อจริง มันสายไปแล้วพ่อ มาพูดอะไรตอนนี้มันไม่มีประโยชน์หรอก จำตอนที่ไล่หนูกับแม่ออกจากบ้านได้ไหม เราสองคนแม่ลูกลำบากกันขนาดไหน พ่อเคยมาดูดำดูแดงไหม กว่าพวกเราจะตั้งตัวได้ก็ใช้เวลาตั้งนาน ตอนนี้หนูกับแม่เข้มแข็งมากแล้ว ไม่ต้องการพ่ออีกแล้ว โธ่มิวกี้ลูกอย่าพูดกับพ่อแบบนี้ ลูกพูดถูกค่ะ เราสองคนไม่ต้องการคุณอีกแล้ว คุณสำนึกผิดได้ พวกเราก็ให้อภัย แต่ว่าจะไม่กลับไปอีก ให้โอกาสผมสักครั้งไม่ได้เหรอ ทำผิดครั้งเดียวก็เกินพอแล้วค่ะ เรากลับไปเป็นครอบครัวไม่ได้อีกแล้วพ่อกลับไปเถอะ พวกเราสองคนแม่ลูกต้องการความสงบ เราเข้าบ้านกันเถอะลูก เราไม่น่าทิ้งครอบครัวของเราเพื่อความสุขอันแสนสั้น เพียงแค่ตัดสินใจผิดไปครั้งเดียว ชีวิตก็เปลี่ยนไปตลอดกาล